วันอาทิตย์ที่ 15 มกราคม 2566 กศน.อำเภอดอยสะเก็ด โดยห้องสมุดประชาชนอำเภอดอยสะเก็ด และกศน.ตำบลแม่ฮ้อยเงิน จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 ณ วัดแม่ฮ้อยเงิน ตำบลแม่ฮ้อยเงิน อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ มีกิจกรรม เปิดหนังสือ เปิดโลกการอ่าน เปิดโลกแห่งการเรียนรู้ กิจกรรมสร้างสรรค์งานศิลปะกับภาพระบายสีตัวการ์ตูน เกมหรรษาสร้างสรรค์การเรียนรู้ จับไข่วิเศษรับของรางวัล มีเด็กๆ และเยาวชนให้ความสนใจและร่วมกิจกรรมมากมาย